มันเป็นใครฮะเราต้องดาวบีแล้วเราตงจดาะบีแล้วออย่าวิ่งหนีปัญหาสิเฮอร์แมนเราต้องหยุดมันให้ได้นะแล้วเราจะหยุดมันได้ยังไงอะตัวมันใหญ่ยังกับวานฮะรู้แล้วเราจะใช้แผนวิ่งซิกแซกฮะไม่นะอีกแล้วเหรอฉันยังรู้สึกเวียนหัวไม่หายเลยอะ ไม่ต้องห่วงเฮอร์แมนคราวนี้เราจะปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยหายังไงอะคราวนี้นายต้องวิ่งแบบซูปเปอร์ซิกซซัโอ้แค่ได้ยินก็เวียหัวแล้วนับสามนะนับสักสามร้อยได้ไหมเพื่อนหนึ่งสองสาม 星期三。 สาไล่ไปถูกไว้ที่ขวดแล้ว <S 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 ดีมากทุกคนขยะพวกนี้ทำอันตรายเราไม่ได้อีกแล้วเราจะทำยังไงกับพวกมันต่อคะ เอามันไปคืนให้พวกมนุษย์ต่างดาวให้พวกนั้นเอาไปรีไซเคิลกูจะบ้าเหรอถ้าเราเอาขยะพวกนี้ไปคืนมนุษย์ต่างดาวเราเนี่ยอะไรจะถูกรีไซเคิลกลายเป็นสลัดโูแน่นั้นเราจะเอาไปคืนเองครับด็อกเตอร์วิธีนี้ปลอดภัยแน่นะครับหือโนน,นพวกเธอไม่ต้องกลัวหรอกขึ้นไปเลยสิขึ้นไปสิ ไม่ต้องห่วงละเคลดดานฉันแหละขี่แมกกาพุนเก่งจะบอกให้จริงเหรอนายไปฝึกขี่ตอนไหนอุย้ยตันเป็นเด็กแล้วฉันขี่เก่งก็พอกับเล่นสเวิตบอลเลยนะอเอาละจะแม็กกาพุนไปได้ไปเลยไปสิหนึ่งเบาๆแค่กระสุกที่หนวดเบาๆก็พอเออแมนอ,อ๋อผมรู้แล้วครับแต่ระวังหน่อยนะ

เห็นฉันเป็นคนขับแท็กซี่ก็ไม่ว่านะให้เป็นคนส่งพิซซ่าก็ไม่โนแต่นี่เห็นฉชนเป็นคนขนขยะกันแล้วหรือยังไมกันเนออ้าวเรียกใครว่าขยะครับเขาพูดถึงขวดน้ำอย่าเฮอร์แมนคุณรู้เธอครับผมมาป่อนไว้แถวนี้ดีกว่าสำเร็จแล้วมันปลาประโยชน์ พูดหมายความว่ายัางไงครับว่าหมตั้งแต่ฉันเกิดวาฉันก็เห็นพวกมนุษย์ต่างดาวพวกนี้ทิ้งขยะไปทุกที่เลยนั่นก็หมายความว่าพวกเขาจะไม่มาเก็บขยะที่เราเอามาคืนให้อย่างนั้นเหรอล้านเปอร์เซนต์เลยละ่ะแต่เราทิ้งมันไว้ที่นี่ไม่ได้ เราต้องบอกพวกเขาว่าขยะพวกนี้มันเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดลอ้อมล้วเราจะไปบอกเขาไงอะครับเจะทำยังไงดีครับคุณลูเธอ,อฉันว่าพวกเธอทําใจเถอะนะฉันจะว่ายน้ําอยู่แถวนี้แนะ่ละจะกลับเมื่อไหร่ก็อบอกเดี๋ยวมารับนะฉันว่าเราลากขวดพวกนี้ไปใกล้ๆกให้พวกเขามองเห็นดีนะไม่เห็นมีใครสนใจขวดพวกนั้นเลยอะ ฉันมีวิธีทำให้พวกเขาสนใจนะอย่านะคะแอนมันอันตรายนี่เจ้าพ่อบนต่างดาวฉันมีข้อเสนอถ้าพวกแกคืนพ่อของฉันมานะฉันก็มีของมาคืนให้เอาขวดของพวกแกคืนไปได้เลยโอเคไหมไไม่โอเคเหรอเขาไม่รับข้อเสนอเลยอะลุกแล้วเราใช้วิธีนี้ เฮ้ยฉันอยู่นี่นี่ขวดพวกนี้เป็นอันตรายมากเาโอ๊โดดอดมันอันตรายนี่หละเป็นไงโอ๊ยเฮ้ยระวังหน่อยสิพวกเขาไม่เข้าใจเลยฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะออพวกเธอได้ยินไหมได้ยินสิ พวกมนุษย์ต่างดาวกำลังโมโหแน่ๆรีบกลับบ้านกันเถอะดูมันมาแล้วรู้เลยกลัวหลอนมาเลยไม่ต้องกลัวนี่คือกากาเฮ้ยกากาช่วยฉันหน่อยสิอาคากาการ์าโอ๊ยโอ๊ยพอเรียกกากาแล้วมาใส่นาก็ทำไมอ่ะกากาฟังนะขวดพวกเนี้ยห้ามทิ้งลงทะเลนะ เพราะว่ามันอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอันตรายขวดใช่ขวดอันตรายอันตราย

เราโลนี่อันตรายกับวดเยอะเลยแฮะวิ่งว้าจริงอย่างที่นายบอกนะเฮอร์แมนแล้วกลับบ้านกันดีกว่านั่นอะไรอ่ะ,อะ,อะแย่แล้วนี่มันนกินปลานี่รีบหนีกันเถอะเ้ยกินปลา กินถอยอกินปาาโอเ้เจอแล้วอามาให้ปากินซะดีๆมาเลยมาเจ้าตกแมนมันต้องคิดว่าขวดใบนี้เป็นปลาแน่ๆเลยเดี้ยวฮิตกอนนี่ไม่ใช่ปลามันเป็นขยะมันเป็นขยะไม่ใช่อาหาร จะเอาออกมายังไงดีเ่ยฉันมีวิธีช่้ยๆุำกับๆมนจางาวสีขามันนี่มาฮโอหน่าสงสารจังเลยอ่ะไมงเป็นไรตัวเองสิโอตายแล สำเร็จแล้วผูจะลบมันได้ใช่แต่เราขยากพวกนี้เป็นวิสทไม่สำเร็จดาวแน่นสิถ้าปล่อยมันไว้อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องมีพวกสัตว์อื่นมากินขวดอีกแน่เลยอ่ะขยะลอยเต็มไปหมดเลยขอโทษนะคะขยะของพวกคุณเก็บฆ่านกไปตัวหนึ่งแล้วเรามาช่วยกันเก็บขยะก่อนเถอะนะคะ อย่างนั้นแหละครับต้องขอโทษด้วยนะครับเราทำสำเร็จแล้วหวังว่าพวกเขาคงจะไม่ทิ้งไปอย่างอีกนะรู้เธอกลับบ้าปกันเถอะกลับกันเถอะครับโอ้ได้เลยเป็นการะจนภัยที่สนุกจริงจริง ฉันภูมิใจเชอร์ดอนคอนนี่และเธออ่ามากบุคคนช่วยกันทาให้มนุษย์รู้ว่าขยะอันาตรายแค่ไหนขยะพวกนี้ไม่ได้เพียงแต่ทําให้สิ่งแวดล้อมไม่สวยงามเท่านั้นนะแต่ยังเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลและยังเป็นอันตรายต่อทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกไปด้วย พราะฉะนั้นจำไว้นะเด็กๆนอกจากจะห้ามทิ้งขยะในท็นทีแล้วเราควรช่วยกันลดปริมาณขยะด้วยวิธีง่ายๆเช่นใช้กระดาษทั้งด้านหน้าและด้านหลังหรือลดปริมาณการดื่มน้ำจากขวดพลาสติกทุกคนสามารถช่วยโลกจากปีศาจขยะได้เอาละ่ะวันนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะทุกคน